รวมรถยนต์กระบะใหม่ 3 รุ่นเด็ดในงาน Motor Show 2024 มีรุ่นไหนบ้าง ไปชม เริ่มที่คันแรก Toyota Revo GR Sport ตัวใหม่ล่าสุดสเปคออสเตรเลียครับ ตัวนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ปรับจูนใหม่ 224 แรงม้า แรงบิด 550 นิวตัน ปรับจูนช่วงล่างใหม่เพิ่มฐานล้อกว้างขึ้น ราคา 1,499,000 บาท นับเป็นรถกระบะขับเคลื่อน4ล้อที่แรงที่สุดของ Toyota นะครับ ใครสนใจก็มาดูที่งานได้ครับ ISUZUDMAXEV Concept นับเป็นรถ concept car ที่เป็นกระบะครั้งแรกของ Isuzu ที่มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว หรือขับเคลื่อน4ล้อแบบ Full Time นั่นเอง กำลังแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ 177 แรงม้า แล้วก็แรงบิดเนี่ยอยู่ที่ 325 นิวตันเมตร มาพร้อมช่วงล่างแบบ De-Dion แล้วก็เฟืองท้ายแบบ E-Axle ซึ่งถือว่าเป็นรถคอนเซปต์ EV ครั้งแรก ที่จะเตรียมทดสอบในไทยช่วงปลายปีนี้ รอติดตามดูได้ ใครอยากเห็นคันจริง มาชมที่บูธ Isuzu ครับ Ford Ranger Wildtrak V6 Diesel Turbo ตัวนี้ก็มาพร้อมพลังที่ดุดัน 250 แรงม้าและแรงบิดเนี่ย 600 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์ไฟฟ้าแบบ e-shifter 10 Speed กับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่มีฟังก์ชัน 4A 4 Wheel Drive ใหม่และอีก 6 โหมดขับขี่ด้วย ถือว่าเป็นระบบที่มาพร้อมกับในรุ่น F150 ช่วงล่างเหมือนรุ่น Wildtrak แต่ว่าก็มีปรับปรุงสปริงเล็กน้อยให้มันชดเชย และรองรับ Euro 5 ด้วยสำหรับรุ่นนี้ราคา 1,519,000 บาท ใครสนใจก็มาชมคันจริงมาสัมผัสคันจริงได้ครับ